สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ รถ 4 ล้อ 4 wheel drive นะครับ ตัวนี้เป็น 4 wheel drive ที่ขับเคลื่อน ด้วยเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดที่เราไม่ได้ใช้เกียร์แยกนะครับ เราจะใช้เป็นรุ่นเกียร์กระปุก ตรงเกียร์กระปุกนะครับ เราก็ต้องหาวิธี ทำตัวโยกนะครับ มาไว้ ที่คันเกียร์นะครับ เราต้องต่อคันโยกมานะครับ แปลงคันโยกออกมาทำเป็นคันเกียร์ ตัวนี้ที่เห็นนะครับเป็นสเตอร์เฟืองโซ่เบอร์ 60 นะครับ ตัวนี้ฟันโซ่ใหญ่ นะครับ ขนาดกลางนะครับ ก็จะเป็นโซ่สเตอร์ขับกลางเพลาเลยโดยตรงนะครับ ขับกลางเพลา กลางเพลานี่ตรงกลางเราก็จะใส่เป็นสเตอร์ใหญ่ก็ได้ เราทดเพิ่มได้นะครับ เพื่อทำเป็น slow นะครับ ทดเพิ่ม นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ ต่อได้หลายทางนะครับ อันนี้เรากลับมาอีกทางหนึ่งนะครับ ขับเอาเครื่องมาไว้ด้านหลังด้านหน้า หรือว่าจะย้ายไปย้ายมานะครับ เราก็ต่อเอานะครับ ตัวโซ่สเตอร์นะครับ ใช้โซ่สเตอร์มาขับเฟืองท้ายเฟืองหน้านะครับ เพลาหน้าเพลาท้ายหมุนไปพร้อมๆกันนะครับ ก็จะทำให้รถทั้ง4ล้อนะครับ หมุนไปพร้อมกันนะครับ โดย ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์กระปุกนะครับ เราก็ต่อคันเกียร์มาไว้ตรงกลางนะครับ ก็ได้นะครับ เครื่องอยู่ด้านหลังนะครับ พอไปชุด แล้วก็ดูตำแหน่งการวิ่งนะครับ เราก็ลองย้ายซ้ายขวาดูเอานะครับ พวงมาลัยเราก็ย้ายได้นะครับจะเป็นเพลากลาง เป็นทำเป็นรถจิ๊บก็ไว้ด้านข้างนะครับ จะย้ายไปย้ายมากลับไปซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับ ชุดนี้นะครับ ก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ วิธีต่อเกียร์กระปุกนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อดึงโซ่ตรงกลางเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวแยกนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์กระปุกขนาด กลางนะครับ ที่ใช้กับเครื่องได้ตั้งแต่6ถึง25 แรงม้านะครับ ตัวนี้ ใช้กับ เฟืองท้ายและเฟืองหน้านะครับ ที่เป็น เพลา four wheel นะครับ four wheel drive ด้านหน้าก็จะเป็น four wheel ที่เป็น ตัวคอม้าตัวใหญ่นะครับ คอม้าตัวใหญ่เหมือนรถเพลาหน้านะครับ แต่เป็นคานใหญ่นะครับ แบบนี้เลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้งานนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่หน้าเว็บอยู่นะครับ แยกชิ้นก็มีนะครับ เป็นชุดก็มีนะครับ ราคาหน้าเว็บเป็นราคาเต็มนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เราเอากระบอกสวมนะครับทำเป็นกระบอกสวม แล้วก็ยึดติดกับตัวถังรถนะครับ เป็นชุดกลาง กระบอกสวมก็คือเป็นเพลาลอยนั่นเอง เพลาลอยติดกับสเตอร์นะครับทำหน้าแป้นยึดไว้นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนสเตอร์ได้นะครับ ตรงนี้เราก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับท่านที่อยากจะทำเป็น 4 wheel drive หรือว่าทำเป็นรถจิ๊บนะครับ แต่ใส่เครื่องอเนกประสงค์ นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ตัวนี้ เราเอา มาประกอบแล้วก็ลองใส่เกียร์เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ สลับไปสลับมานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ อย่าลืม ทักทายกันเข้ามาสวัสดีครับ